อีเอื้อย อีอ้าย ทำงานทั้งวันไม่ได้พัก
สวัสดีค่ะ
ไส เอ้า มึงคือไปกองนะหั้น
ที่บอกก็พวก
พู้น ถิ้มออกไปทางพู้น
อ่ะๆนี่สิจ๊ะ มาค่ะนะ
สู้ไหมพวกมึง
สู้ค่ะ
สู้ไหม คอกหมูเก่ากลายเป็นคอกเฟือง แต่กี้บักสูงสูงหนึ่ง ดินไหลลงมาจากโนน มาก้อนกันอยู่นี่ ก็กลายเป็นต่ำเลยนี่นะ กูงงมาก ตอนแรกน่ะสูงนะ อยู่ในพื้นที่สูงนะ
โอ้ยนี่แนงมันกำลัง ไม่
มันคือว่าเอาเลื่อยตัดวะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามสาวเอื้อยสาวอ้ายด้วยนะ
ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจ
ทุกคน
ฝากสนับสนุนพวกหนูทั้งสองด้วยนะคะ
กลับมาดูช่องบ่าวบอยอีกครั้งหลังจากที่สาวจ่อยกลับมา เอฟ ซี เพิ่นว่า ขอบคุณที่ติ อ่า ขอบคุณที่มาติดตาม
ชีวิตสาวจอ
ชีวิตของสาวจ่อยนะฮะทุกคน โนนี่นะนี่โน งาตัวนี้นะที่มันเดลงมานี่
ตัวหนึ่งตัวตาก็ได้
เออพันเอาแต่ละเหงามันนั่นแหละ
ตัดแล้วไงมัน
เอาแน่นอนติ
ไปเพิ่มตัดไปเพิ่ม โอ้
อย่าให้ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเนาะ
สาวเอื้อยสาวอ้ายมาอยู่ด้วยกันแล้ว รู้สึกยังไงหรอทุกคน ช่วยคอมเมนต์ที อยากอ่านคอมเมนต์อีกสักครั้งหนึ่งว่า รู้สึกยังไงกันบ้าง
ใจ
ปกติมันมีแหนงใด
สุดแล้วคุณเอาคุณ
อีอ้ายพอแล้วพอแล้ว อีอ้ายพอออกมาออกมา
เอ้เพื่อนข้างนอกพี่เพื่อนนี่พี่พี่
ออกมา
เอามาเลยนะจัดนี่ไวไว
เพราะว่าอยากให้มันออกจากพื้นที่ของ อั่น ทางเข้าซื่อซื่ออันนี้นะ
ทีนี้มันต้องตัด
ตอนใดช่างสิมาบ่สู
ไม่รู้
ปั๊มน้ำปั๊มเนิ้มเรานี่ น้ำให้งัวให้ควายก็บ่มีนี่ เออพอพอออกมาพี้
มัน
สูมันบ่ไหม้เด้อนี่สู คันสูบ่เอาไปจูดนี่ มันไม่ไหม้นะถ้าไม่เอาไปจูด
เหี้ยมึงอย่าไปหาลงเหี่ยวนี่ก็แค่นี้นะ
ไม่เหนียวค่ะ
ก่อนลงของหวานไหน
ไม่เคยค่ะ
คนบ่อยู่แล้วก็รกเบิด เทิงเรือนก็ดาย แต่กี้คนอยู่ก็ไคแหน่ เป็นตานั่งแหน่ในร่มไผ่นี่ก็ดาย
ไม่นี่ว่าทางจ่อย โอ้ ต้นมะกล้วยที่เพิ่น
โอ๊ย โอ๊ย หมาตัวนี้นะ
แต่ต้องให้หมอมาตัดมันให้เรื่อย
อย่าคือมืดฝนหั้นคือสิบ่ อย่าตกดาย อย่าตกนะ มื้ออื่นสิมัดข้าว มื้ออื่นมัดข้าวขนข้าว กินหยังสู หือ กับข้าวกับน้ำเรา งัวงัวงัว เขาเห็นอยู่งัวน่ะบ่
เนาะที่เขาไม่ลูกนะเราผูกไว้ เอาไว้เราเรา
ผูกในไสผูกมันฮอด บ่อนนอนมึงพอแรง
เอาตัวนี้นะพ่อแม่
งัวน่ะสู มันไปไสเบิดวะ เขาอยู่ในไส โอ๊ย มึงสิตัดให้หยังบ่ตัวอยู่ในน่ะ
ทำบ่ใส่เลือดตัดพันบ่ได้ค่ะ
ระวังหูระวังตา
ระวัง อ๋อ โอ้ใส่ของมือเนี่ย
พี่น้อง เดี๋ยวรอน้องเทนมาซะก่อนจั่งสิจัดคอนเสิร์ตใหม่ เอาเป็นหมอลำ อย่าลืมเด้อแม่แม่ คอยซัปพอร์ตสองสาว คนละสองสามพันบาท พู้น อีนี่มันเล่นร้อยคือหยังหนิ อีเอื้อยกูบอกให้แม่แม่มึงอะจัดให้ ให้สูคนละสองสามพันบาท
ขอบคุณค่ะคุณแม่
เอ้า
ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ ผีเพื่อน
มึงอย่าโยนไปไว้แจติล่ะ
ผีเพื่อนมึงเอาออกมาทีมพี่นอกพี่
มันสิโยนไปไว้แจบ่ สิจูดบ่น่ะบ่ เออโยนไปโลดซั้นนะ สิได้จูดในแจห่า มันรกคือกัน เพราะว่ารั้วเราเฮ็ดดีแล้วแหละ
ตลกกู
สิจัดคอนเสิร์ตแล้วสิปักหมุดเลขบัญชี สิไลฟ์สด
เต็มนะ
ให้ผู้ใหญ่ใจดีซัปพอร์ตสองกะเทย
เอามัน
รวมทั้งอีแม่ด้วย เทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ให้รางวัลคนขยัน ระหว่างอีเอื้อยอีอ้าย ไฟบ่แรงมันบ่อยากไหม้เดะตัวดิบนี่
มันบอกว่าไปตายเลย
มึงซีนแต่ทางนอกนะเอื้อย มึงบ่ต้องไปตัดดอกตัวในนะ มันบ่ป่งออกมาดอก
กินบ่ได้เขาไปตัดกันอีก ตัดกันเหงานี่ ใช่มันจะเดินไปเดี๋ยวมันจะฟ้อง อะไรเนี่ยวะ
โอ๊ย สองสาววันนี้ทำอะไรบ้าง
วันนี้เหรอคะ
ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้างอะ
เช้ากับเป็ดกับไก่
อันนั้นคือหน้าที่หลัก
กินข้าวเช้า กินข้าวเช้าเสร็จก็ ยายาเรา
เล่นขี้
เล่นขี้ เล่นขี้เสร็จก็กินข้าว กินข้าวเสร็จก็มาเย็บต่อค่ะ เย็บเสร็จก็ยังไม่ได้พักนะคะ ต่อค่ะ
อืม อืม
ทำความสะอาดค่ะ
แล้วจะทำอะไรต่อล่ะคะ
เวลาลากผู้ชายเข้ามาในสวนนี่ย้านมันน่ะ อันน้ำเกาะผู้ชายพี่น้องเอ๋ย เลยต้องทำอันนี้นิดนึงค่ะ ไล่น้ำออก อีเพื่อนมึงดึงตัวตายอีเพื่อนลงมา ตัวตายเพิ่มหัวมึง
เอาตัวตายเข้าไปแล้วก็เอาตัวเป็นเข้าเด้อ สุมเข้าไป
แล้วก็ไผ่ไปแบบนี้ ก็ไผ่ไปในน้ำไปด้วย
ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนนี่นะนี่ตัวนี้นะสู โอ้ยแหน
เดี๋ยวลงเดี๋ยวฉันจะ
พี่น้องปองปายเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิขนไม้ไปใส่ไฟก่อน ขอบคุณนะฮะทุกคนที่ติดตาม
ขอบคุณมาแรงน้ำใจล่วงหน้าด้วยนะคะ
ขอบคุณมาลัยล่วงหน้าด้วยนะฮะ